เนี่ยครับ มีคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับ ลูกค้าถามมือหนึ่งหรือว่ามือสองนะครับ มือหนึ่งหรือว่ามือสอง นะครับ อุปกรณ์ที่เราเตรียม นะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยมือหนึ่งหรือว่ามือสอง มือสองมันจะมีเยอะขนาดนี้ไหมฮะ แล้วก็ทำประกอบ มือทุกชิ้นนะครับ ทำออกมานะครับ ประกอบมือทุกชิ้นนะฮะขี้เกียจจะตอบคำถามนะครับ ถามเข้ามาสองสามรอบนะครับ มือหนึ่งหรือว่ามือสองนะฮะมือสองมันจะสวยขนาดนี้ไหมครับ ลองดูครับ ชุดแฮนด์คันเร่ง multifunction limited edition แถมเสื้อนะครับ เราส่งวันละสิบชุดนะครับ ตอนแรกทำออกมานะครับ ผลตอบรับดีเกินคาดนะครับ ก็ลูกค้าถามนะครับ ให้ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยฮะ แถมเสื้อ นะฮะ ก็ อยากให้ดูนะครับ มือหนึ่งมือสอง ดูยังไง มือสองมันน่าจะเละเทะกว่านี้นะครับ แต่มือหนึ่งนะครับ ชุดแฮนด์คันเร่ง multifunction งานประกอบมือ ใส่กับเครื่องตัดหญ้าได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ เราจะเปลี่ยนสายคันเร่งให้ตรงรุ่นนะครับ ใส่กับเครื่องรุ่นไหนได้เลยนะครับ ชุดประกับแฮนด์ยกสูง Sweet Candy นะครับ ก็ตัวนี้มีเฉพาะของเราที่เดียวนะครับ กล้าบอกได้เลยว่ามีของเราที่เดียวนะครับ แล้วก็หุ้ม ปลอกกันรอยแบบนี้นะครับ เป็น limited ออกมานะครับ สวยๆ ใส่ค้ำแฮนด์สีแดงนะครับ เป็น limited edition นะครับ มือหนึ่งครับ มือหนึ่ง ก็ตามนี้แล้วกันสวัสดีครับ